หาอะไร
เสื้อผ้าหมดแล้วดิคุณ
อืม เสื้อผมคุณเอาไปใส่ก่อน
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่ ใส่แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ไม่ผิดหรอกคุณ เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใส่ออกบ่อย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
จะใส่ไม่ใส่ ทีนี้รออะไรอ่ะ ซักผ้า
ซักผ้าเปลี่ยนแน่ก่อนนี่ครูฮะ ผมว่า ให้เมียผมซักให้ดีกว่าค่ะฮะ
โอ้ยไม่เอาหรอกครับข้ามาแค่ให้ยืมเนี่ยก็เกรงใจจะแย่แล้ว
เออ
ดีแล้ว ผ้าผมยังต้องซักเองเลย ขอบคุณนะครับมา
อืม <laughs> มันตั้งซักเองเพราะว่ายังผมมีเมียไงเพราะฉะนั้นหัวหน้าต้องหาเมียสักคนหนึ่ง
โอ้ยขมาไม่เอาหรอกครับคนอย่างผมเนี่ยอยู่กับป่าอยู่กับเขาใครเขาจะมาแล
ก็คือครูเทียนเนี่ยช่วยหาเงินสักคนก็ได้หรอก
แนะนำไม่ได้หรอกขมา ไม่รู้ว่าหัวหน้าเนี่ยเขาชอบแบบไหนกันแน่
อืม
ผมไปก่อนนะครับขมา
ค่ะ
ไปก่อนนะครับเข้ามา
ค่ะยินดียินดี
มาเดี๋ยวผมช่วย ทำกันแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำแบบเนี้ยเสื้อก็พังหมดดิ ยิ่งแพงอยู่ด้วยบ้าปะเนี่ย มาทำเองดีกว่า
ถ้ามันแพงแล้วมันจะไม่ทนแบบนี้จะซื้อแพงมาทำไม
บ่นอีกละ
มันทำไป
อ้าวเฮ้ย
มาเดี๋ยวผมช่วย เอ้ย
หัวหน้า ทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็เห็นคุณร้อนน่ะ แล้วอย่าลืมเอากระมังไปคืนคำมาด้วยล่ะ ผมกลับหน่วยก่อน
เอาเฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ยหัวหน้ารอเดี๋ยวดิ โอ้ยไอ้ยักษ์